เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
คุยกันไหมทากะโชว์ดิทากะ
ทากะทากะเอาหน่อยทากะ
อันนี้
โอ้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เอาเลย พี่ทางทางพี่ไม่เหรอ
อยากอยากเคยไหมคะอยากเคย
ทุกคนฟังนะฟังนะฟังไม่อยากตั้งใจให้ดี
จริงๆพี่ๆเราก็มาที่นี่บ่อยนะ
เอาหมด
เป็นเพลงแบบว่าจีบกันอีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่เป็นเพลงจีบกัน ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราชอบคนนี้มากเนี่ยเราก็ต้องทุ่มเทเพื่อคนนี้อยู่ละถูกไหมครับทุกคนเฮ้
มาด้วยครับ เอายี่สิบสิบขวดครับ
อุ้ยเราเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เลยนะนี่สวัสดีครับเป็นเด็กเป็นเล็กด้วยเนี่ย กระเป๋าหนึ่งเก้าหกครับแปดพันหนึ่งเก้าหกแปดพันครับ น้องไป พี่มีแบบว่าเด็กคนนึงเหมือนน้องไปมากเลย
เหมือนอีกแหละเหมือนเต็มไปหมด เหมือนมีแต่เหมือน
เหมือน เหมือนเลย แบบน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่คุยด้วยละไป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 ไม่เอาละ
อะไร
โอ้มีคนทักมันไม่เกี่ยวอ่ะ
ก็ไปน่ารัก ไปก็น่ารักไง
ไม่เอาอ่ะ เป็นอะไรก็ได้เป็นตัวเองนะเป็นไหมอ่ะ
ลูกค้าครับปรับวงหน่อยครับฮัลโหล
เขาก็เป็นตัวเองนี่แหละ
ฮะ
ใครคุยกับฟ้าปรับวงหน่อยปรับวงตะโกนอ่ะ
เฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับโอ้โหดุจังอ่ะโอ้โหเจ๊เขาดุจังอ่ะ
เออข้างในเขาเอ็นกันอยู่ไงอย่าขัดอารมณ์เขา
sorry ครับ sorry
จะเลิก
อันนั้นมาดื่มอ่ะเนี่ยเราอะทำไรอ่ะอะไรเดี๋ยวนี้เราอารมณ์ร้อนอ่ะเป็นไรอ่ะไป
ไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทิ้งใจจะมีเพียงเธอ
เมื่อกี้เสียงใครคุยกับฟ้าเสียงทะลุเข้าไปในห้องลูกค้าตกใจ
อ๋อบอกแล้วหนูบอกน้องเขา
ลูกค้าห้องวีตกใจ
ขอขอโทษได้ไหมอ่ะ
ไม่งโอ้โหทะลุเลยลูกค้าบอกเสียงอะไรคะเสียงอะไรคะ
รับอะไรเอ่ย
โดนอีกแล้ว
ยี่สิบ
เดี๋ยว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 เจ๊
หนึ่งเก้าหกแปดพัน
ทั้งอำเภออำเภอเฟมิเลียเลิกแน่นอน
หนึ่งเก้าหกใช่ไหมคะ
ใช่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 
จริงก็ให้แม่มาข้อแต่ทะลักหวังรอได้ให้พอไปยิงตะเด็ดตะเด็ดผีบ้ากันโสดยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่จริงๆพี่อายไอพี่ชัดชัดชัดไล่ให้น้องพี่ไปว่าพี่ชัดเจนนะน้องเอ้ยเฮ้ย
ทางวิ่งเลยเออเออเออ
ดิ
ชิโร่เหรอ
ดิ
เอ้ยชิโร่หรือเปล่า
สนุกสนานกันไปนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับบทเพลงสุดท้ายของแฟนนะฮะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ไม่เอา
มีเวลาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวมาร้องเพลงใหม่
มีเงิน
โอเค
นะครับ
ได้
อันนี้กินฟรี
ยังครับ
ได้
ฮุกสุดท้ายพร้อมกัน
อีลูกโทรมา
เอามาถึงตอนไหนแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกที่เราลืมเนื้อนะครับเราไม่ได้เกิดมาเพื่อร้องเพลงอย่างเดียวในชีวิตเนาะเราทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับ เราร้องเพลงผิดท่อนยังไม่เป็นไรเดี๋ยวขอหาจังหวะขึ้นก่อนเดี๋ยวหาท่อนขึ้นก่อนอ่ะโอเคฟังจังหวะฟังจังหวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นัดนัดนัดมุกเลยซอมุกเลยอ่ะเอามุกเลยอ่ะแบบ
จริง
เอาเจ้าของค่ายนี่นั่งนั่งแบบนั่งสุดไม่ติดสุดสุดไม่ติดเก้าอี้แล้วเจ้าของค่ายตอนนี้
เมื่อกี้เจ้าของค่ายซิบมาว่าใกล้แล้วใกล้ไล่ออกแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไปตั้งคาคาเฟ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีเดี๋ยวได้มีอีกสังกัดแน่แฟมิเลียอะไร
นี่เขารับเขารับอันนี้นะร้องเพลงแบบไปฝากคนอะ
ไปให้ไหน
จริง ลองไปตั้งดู
ไปแล้วเราไปแล้ว
ใครมันดุเองว่าไป
เป็นงานทุก
เจ๊หัวเขียวพี่ปื้อจัดการดิ
เขาเป็นใคร
ไม่รู้
แล้วแต่เราเลย
เขาบอกว่า
เวทเวทหัวเขียวดุไปเอาหน่อยดิ
เบาเบาเบ
าก
ระซิบกระซิบ
เจอแดนหรืออะไรก็ได้
เสื้อดำ
สวัสดีครับ
เขาพูดได้เหรอ
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงนะลุง
ทำอะไรครับเนี่ย
อ้าว
สนใจน้องๆกันเปล่า สนใจน้องๆหรือเปล่า
ไปสิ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 
สนใจน้องๆหรือเปล่า
น้องดีน้องดีน้องดีไป
วันนี้งานดีนะเอ้ยใจเย็นเก็บอาวุธด้วย
ส่วนครับหน้ากากดำส่วนครับไหนไหนไหนคนนั้นส่วน
ลองเดินเข้ามาลองเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ได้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 อันนี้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 
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย หัวทองหมดไม่มีหัวขาวคุยได้
ถ้าทำหน้ากากหน้ากากดำอ่อนไหวได้เดี๋ยวจ้างเลย
ไอ้ยี่คนไหนเออเอาเดี๋ยวอ่ะในคนนี้ ต้องถาม
ไปจ่ายตังค์ให้ด้วยนะไปจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
ชื่อดีนะคะ
จ่ายตังค์ให้ด้วยนะจะต้องต้องเอาเธออ่อนไหวอ่ะ
ไม่คนนั้นไม่ได้คนนั้นไม่ได้
เธอไม่เอาหรอก
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ข้างบนไม่ได้ค่ะ ตีเลยนะ
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อะไรวะ
ไปคุยเลย
ครับคนนี้ชื่อไลออนครับคนนี้ชื่อเนิร์ด
คอเราโคตรเบาเลยอ่ะ
อะไรนะเขาชื่อมิวเขาเขาชื่อมิวสิกเหรอ
มิมิกี่ครับมิกี่
อ๋อมิกี่มิกี่อ๋อ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่
แบบชื่อมิวสิกเหรอ
โอ้ไม่ใช่ ว่าว่าว่าไงครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ดังแล้วครับดังแล้วครับ ครับชื่อโชคครับ หัว หัวน้ำเงินชื่อทากะยินดีครับ คนคนหัวนี้คนหัวนี้ชื่อไลออนครับ หัวดำชื่อเวทเอ้ยหัวหัวดำชื่อเนิร์ด
ชื่อปืนครับผมชื่อปืนครับปืน
สวัสดีครับ อากาศเองครับ
ปืนครับ
ครับผมเนิร์ดครับ อันนี้พี่ยูลุยเลยพี่
อะไรนะครับ
เอาทากะลุยเลยทากะ
กินกินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
ทากะลุยเลยทากะ
นี่เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยหรือเปล่า
เห็นเนิร์ดบอกว่าเนิร์ดปวดหลังครับ คนเนี้ยหัวดำอ่ะ นวด แต่นวดหลังให้เพื่อนผมได้ไหมครับ เนิร์ดไปดิเนิร์ดออกไป เนิร์ดออกไปเนิร์ด
ออนออนออกไปดิออน
พี่เฟิร์ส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 
คุยกันว่าทากะโชว์ดิทากะ
ทากะทากะเอาหน่อยทากะ
อันนี้นิดนึงนิดนึงโชว์ไป สอนสอนเชิญมันเด็กมันดูหน่อย
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
สวัสดีค่ะชื่อมิจิค่ะ
มิวสิกเหรอครับโอเค
เออ
อ่า อ๋อมิกกี้โอเคครับขอน้ำเงินนะครับ
ชื่อเฮเดนค่ะ
เฮเดน โอ้ คนนี้ครับ
เดี๋ยวเจ๊หัวคนสุดท้ายตบเลยนะตบ
อ่ะ
ครับ
โอ้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เอาเลย พี่ทางทางพี่ไม่เหรอ
ไม่เราค่ะ
อุ้ยแม่เราด้วย
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เราจะตบแม่เราแล้วเหรอ
อันนี้คือทำนี่เคยมาเที่ยวกันหรือเปล่า
ค่ะเจเจมา
ไม่ไม่เคยครับผม
เคยเคยแบบ
ไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงเลย
ไม่ไม่ใช่ค่ะเคยมาเที่ยวแล้วแบบว่า ให้น้องๆไปดูแล
ไหมล่ะเอา
ไม่ไม่เคยครับไม่เคย
อยากอยากเคยไหมคะอยากเคย
ทุกคนฟังนะฟังนะฟัง
ไม่อยาก
ตั้งใจให้ดี
จริงๆพี่ๆเราก็มาที่นี่บ่อยนะ
เอาหมด
ฮะ
ได้เลยนะ สามห้าเก้า
แล้ว เนี่ยท่าวิ่งกูแม่งไม่ชื่อดีเลย
ถ้าวิ่งมึงขี้เมาเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าอยู่เฮ้ยตรงเนี้ย
กลัวกลัวกลัว
ว้าเสียดิว
ก็อยู่ก็อยู่อ่ะ
เฮ้ยขอเบิกพอแท้หน่อยเว้ย
เวท ไปขึ้นได้ปะ ไปกลับบ้านเถอะ เราเราเราไม่ใช่สายนี้ว่ะขอร้อง
พอดฟอร์มมาที่ฟอร์ม
ลองซ่อมหน่อย
เกิดให้เยอะนะมึง เทิง
สวัสดีครับ